กราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้องัวบ่กินเนื้อดิบนะจ๊ะใส่หัวใส่จวดจังเข้ากับจวดจัดฟาดบึ้มไปน้ำกันคือเก่าแล้วพี่น้องว้าย อ๋อนี่จ้ะ ตับจัดตับตอนใหญ่ๆให้พี่ เอฟ ซี เพิ่นขอกันจ้ะนี่เลยจ้ะคำแรกคำแรกตอนใหญ่ๆไปเลย อืม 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 น้องอ้อ ล่างเหลือง หวานจ่วยๆค่ะ อืมเอาไม่ไม่ต้องเอาทะเบียนลงเห็นทะเบียนรถ จับพี่น้อง อืมฮาซ่า อืมฮาซ่าลูก ฮาซ่ามานี่ มานี่เอาเอาลงก่อนครับเอาลงก่อนค่ะ อืม
น้ำหมาหมาฉัน
อืม สีงามงามพี่น้องค่ะ อืม อืม จัดไปเลยค่ะ คำใหญ่ๆหวานๆ ผู้นางเบิ่งกันนางเบิ่งผู้นางกินกันนางกิน อืม อืม หั่นบางๆพี่น้องค่ะ กับเจ้า อืม อืม เอาซาไปกินขนมค่ะ อืม ตับงามเลย อืมตับย่อนค่ะ ตับต่อตับย่อน สีเนื้อ ขั้นสม อืม น่าหัวเราะ อืม อืม อร่อย อืมซาซ่าหิวอ่ะ อืม เอาสิเศร้าไหม หวาน หิวอ่ะสิ ไปแล้วพี่น้องคะอิ่มแล้วขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ช่องปุณปุณพาเพลินนะคะ